โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบว่าพ่อสาวแหล่ยามค่ำยามมืดสาวแหล่ก็สาวเปกะ สิมาก้านแมงถนุนพี่น้องเอ้ย
นี่โตมันพี่น้องนี่
จ้ามารับ มารับชมได้เลยเด้อจ้า พี่น้อง มารับชมนำกันเลยโอ้โหยคือมาคักแท้สเปแต่อ่อนช้อนเนาะปาดคุณนะ
โดย
ม่วนอีหลีพี่น้องมาดหลายอีหลี กำลังมาเลยแตกบึนบึนอยู่คุณนะพี่น้อง
เฮ้ยตอนนั้นดิจะได้ปะเท้า
โอ้โหยเนาะ
บ่ตัวนั้นเทิงผู้อันนั้นเฮ้ย
มาเป็นบุ่มอยู่คุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะอ่ะขึ้นขึ้นขึ้น
ฮึมา เสะนะมาห้วยเอาในแม่นะ
มาแม่ตาย
หลายได้เอากล้องลงกล้องลงอันนี้บ่าวอันนี้บ่าวบ่าวนี่ดึงลงแม่นบ่ยุ่งดึงลงมาเลย
ค่อยค่อยค่อยบ่
แม่นแม่นแม่นสั่นแหละโอ้
เดี๋ยว โอ้เจ้าเห็นยังอันนี้ป้า
ค่อยค่อยค่อย ปาดคักกะลีพี่น้อง
สิเป็นยังกับปาก
ม่วนอีหลีพี่น้อง
เขาเอามา
เรื่องมันก็
พี่น้องโอ้คักแท้พี่น้อง
ผู้ผู้พี่น้องพี่น้องผู้นี้เก็บเอาเฮ้ย
เก็บเอาเก็บเอา
เหมือน
ป้าไม่ยังนี่ชูชูติดอีกบ่ ถูกก็มีโคมนะมือพนนะเด้นะเท่า
คักแท้พี่น้องอันนี้อ๋อ
เก็บเก็บเก็บนะ
ไปเอาไปเอานี่ก้อนสเปนนี่นี่นี่
ปุ่มมันก้อนนะเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
นี่เนี่ย นี่นะสเปนมาเอานี่สเปนนี่นี่ในรอบนี่นี่นี่มานี่นี่ปาดพี่น้องคักแท้เอาค่อยเอาค่อยเอาค่อยเอา โอ้ยสเปรย์ส่วนทะเลมันตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย มากับมีอีหลีพอดปุ่นน่ะ คักแท้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆ
ดื้อเดมาก็เฮ้ยเจ้าก็ได้
คักแท้พี่น้องนี่
อาชันนะจักไปดี คือย่านไปฉังนี่
โอ้ คักแท้พี่น้องนี่ โอ้ยโอ้ยพี่นาพี่นาสเปรย์มาเตะไปแล้วอ๋อนี่ใกล้ๆนี่ตั้มๆนี่นี่นี่ตั้มๆนี่สเปรย์ มามาสเปรย์โอ้คักแท้พี่น้อง อ่อนช้อนน่ะยืนอยู่น้ำต้นคูนเนาะ
แล้วบ่หาเออน่าว่าไปช่างก็เหียนก็ช่วยเหียนก็ช่วย
แมงขนุน
นี่แล้วเหียนเอามามามา
เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าแมงแมงขนุนอีหยังวะ
แม่งขนุนดำพี่น้อง
แมงขนุนดำเนาะ
แม่งขนุนลืมเอามานะแม่เฮ้ย
อ่ะพี่น้องโอ้พี่น้อง
ตายนกมากองกูจะจับคู่นี่
คักแท้พี่น้องนี่อ๋อ
นะ
กองลงบ่ไหม
อ๋อกองลงมาค่อยๆค่อยๆ
นี่ เก็บเก็บเอาอยู่พื้นน้ำพี่น้อง โอ้มวนอะลีมันนี่มาสามคนพี่น้องเอ้ยมันนี่
เอากองมาตัวนี้
อ๋อโอ้กำลังมาเลยเนาะคุณอาสเปโอ
ค่อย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  เท้าพี่น้อง้
คักแท้เลย
ท้าน้ำหน่อยเดียวเท่าเท่าเดียวนึง้
โอ เนาะ บ่เป็นยังบ่เป็นยัง เดี๋ยวไปเอาไหม
เอากองมาตาย
อ๋อนี่นะตัวนี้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 เป็นปุ่มอยู่นี่มึงนี่
ตาม ก่อน
มาตีมัน
เอามาเอามาเอาเท่า อ๋อ
จับได้คู่ได้ไปกับบ่ตองนะมาขึ้นไหมขึ้นหัว
อ่ะกล้อง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นสเป
จะจะเสียได้เนาะ
ใจเย็น
อุ้ยได้ค่อยเสียเด้มากองมากองมา
โอ้คุณเทิง
กองมาเท่า
เอาลงมาเออเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆเท่าค่อยขอจะเท่าเด้อค่อยเท่าก็นั่นก็ได้โอ้โหล่ะ
สเป
เลาะมาเลาะมา
มากักกันพี่น้องเอ้ยสิให้กันกับผัวยันแมงขนุนพี่น้องสเป
ให้งานอะไร ขึ้นนะเฮ้ยจะขึ้นเขาเดียวนี่มัน
นี่นะนี่นะสเปสเปมึงนี่ตั้มนี่นี่นี่สเปมาก่อน
เก็บเอาโลดเทโตชงโตก็ได้
นี่นี่นี่จะพี่กับพ่อมเอาตัวนี้ก่อนนี่นี่
มือใหม่มันก็มากินอีก
โอ้คักแท้นี่พี่น้อง
ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่นี่นี่เท้าเท้าอยู่เทิงนะ
โอ้ยนี่นี่ ป้าอยู่ในท้องนะเดี๋ยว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 
เว้ยมือไปทางเดียวมา
เดี๋ยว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 สิจองไงเอาเอามันโอ้ย
เอาโกโอ้ยกูจะหาย
ตัวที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 
ยังหายอันมันไปเด้ดู
มันรุดเนาะเอ้ยตัวทีตัวที
ฉันกลัวนะปะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนบาเลยกินนี่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย มันก็จะขึ้นเอาเจ้าบ่ขึ้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นได้ สั่นก็ลงเก็บ
ยังไผลงยังไผลง มันจะลงมาบ่
ลงไปยังบ่แม่นแนวลง
ยัง แม่นบ่
อุ้ย
นี่นะนะ
มือมันจับแน่บ่แน่เพิ่นสิว่าลงหาเก็บตัวโตทองโตนี่บ่ได้หัว
นี่นะพี่น้อง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจับอีกจังหน่อยเขาค่อยเอาอีก
บ่อยู่เทิงหาบ่ชันมันลงมาเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันก็ลงมานี่คือเก่านี่นี่นี่มาจับของเก่าเขาค่อยเอานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เก็บเอานะแม่บ่ละโต
ป้ามวนน่ะดีพี่น้องต้นคูณน้อยๆเนาะแมงขนุนนี่บุ้ย
บ่หมูเฮาไปยักแช่ๆซะ
คักแท้
ออกออก
ขี่กันโค้งกันท่านละมือไปได้
หมู ยาหัวมันน่ะมันหมดเวลาเฮาแล้ว
อ๋อพูดนะ
มาจะขึ้นกองกันเท่าเท่า
คักกะลีพี่น้องโอ้ยเนาะ
เท่า เฮ้ยมากองนะเฮ้ยมากองชอยนะเฮ้ยเจ้าเตรียมเอาคู่ด้วยเท่า
ใช่ใช่
นี่งาน
เอามาเอามาใส่ เอาปึ๊บ โอ้
คอยเด้อคอยเด้อมามาจับเฮ้ย
เอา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 มือมากูเอาเออ
จับเด้อเจ้าเด้อ
โอเคโอเคเอา
อย่าเห็ดมามามาตรงนี้นี่ตรงนี้ดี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 
โอ้พี่น้องคักแท้พี่น้อง เอาพี่น้อง โอ้ยแม่อยู่อยู่ตกลงตกตกข้างล่างน้ำจะแปะ เอาลงแม่ไม่
โอ้เสียดายน้ำหน่อย
เก็บเอาเก็บเอา
บนน้ำโคมกันนี่ป้าตี
โอ้ลายคักดีพี่น้อง ตีย่อมเนียมน้ำเนียมน้ำเนียมแมงขนุนเขียวแมงขนุนแดงเนาะซอเปเนาะ
โดย
นี่น่ะโอ้ยคักดีพี่น้อง
เขียวดำ
มีโตไข่ๆเลยพี่น้องเดี๋ยวสเลเสือมาให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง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 นี่ไข่มันพี่น้อง อ๋อมีโตไข่เนาะซอเป น่ะพี่น้องนี่ไข่พี่น้อง
อันนี้คือเออแมงขนุนดำพี่น้อง
แม่นบ่
แมน
นี่พี่น้อง เนาะค่ะมีโตไข่ทั้งนั้นเลยโอ้เนาะ ไปสเป
เกิดพี่น้อง
ไป
โอ้
กลับเบิ่งมาเบิ่งรถทางเฮากะ
ยได้อยู่
มาเอามือซ้าคนดูสเปรย์ โอ้หลายอยู่ประมาณถ้วยหนึ่งเนาะสเปรย์เนาะ
โดย
ถ้วยใหญ่ๆนั่นแหละจ้ะไป ฝากพี่ฝากน้องครับมาติดตามขอบคุณขอบคุณเด้อที่เขามาติดตามสเดกับทางสเปรย์เนาะ
เอาเกิดไป
ทางเฮาก็จะเดินทาง กลับห้องแล้ว โดย ขอกล่าวคำว่าสบายดี